สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindphp ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในเมนูการจัดการ Package นะคะใน web hosting ของ Directadmin กันนะคะ ซึ่งการจัดการข้อมูล Package ให้กับ User แต่ละ User ใน web hosting ของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะทำการเพิ่ม Package เข้าไปใน web hosting นะคะ หรือว่าจะเป็นการจัดการเกี่ยวกับการเปลี่ยนหรือว่าแก้ไข Package ให้กับ User นั้นๆ หรือว่าเราจะทำการแก้ไขรายละเอียดต่างๆ ภายใน Package ก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งเมื่อสำหรับเมนูที่เราจะเข้าไปใช้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Account Management นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เมนูที่จะใช้งานก็คือจะอยู่ที่เมนู Manage User Package ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะในหน้าต่างนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างคล้ายๆกับหน้าจอของการเพิ่ม Package หรือเมนู Add Package นะคะ ซึ่งหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะเพิ่ม Package เข้าไปใน web hosting ของ Directadmin ได้เหมือนกันนะคะ โดยกดที่ปุ่ม Add Package ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเพิ่มรายละเอียดกำหนด limit ต่างๆ ในส่วนของการใช้งานของ Package นั้นๆนะคะ หรือจะใช้ในส่วน หรือว่าเราจะเข้าไปแก้ไขรายละเอียดใน Package จากหน้าจอ Manage User Package ตรงนี้ก็สามารถทำได้ หรือว่าเราต้องการที่จะลบ Package นั้นออกไปจากระบบก็สามารถทำได้นะคะค่ะ หรือว่าเราจะต้องการที่จะเปลี่ยน Package ให้กับ User ที่มีใช้งานอยู่ใน web hosting ของเรานะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ โดยเข้าไปที่ list user ตัวนี้นะคะ กดเข้ามาเลือก user ตรงนั้น เลือก user ที่เราต้องการจะเปลี่ยน Package ให้กับเขาหลังจากที่เราจัดการรายละเอียด Package ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากด modify user จากนั้นสังเกตอยู่ตรงที่ตรงนี้ค่ะ change package for user นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะในระบบก็จะมีรายการ Package ต่างๆ ที่เราได้เพิ่มเข้าไว้ใน web hosting ของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะเลือก Package ที่จะปรับเปลี่ยนให้กับ User นั้นๆ ได้นะคะ แล้วก็เลือก Package ได้แล้วก็กดปุ่ม Save นะคะ เพื่อบันทึกการเปลี่ยน Package ให้กับ User นั้นค่ะ ค่ะสำหรับการแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของ Manage User Package นะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ